อย่างนี้ พ่อร้ายอ่ะ
อันนี้มันคืออะไรอ่ะ
มันคือน้ำสลัด เนี่ยทุกวัน ไม่มีคอม กินปลานะคะไม่อ้วน
ปลาทอดค่ะ
ว้ายพี่เบนพูดขาดด้วยอ่ะ
แล้วทำไมคะ
กุ้งน่ากินจัง
ฮัลโหลจูน
ฮะ
จูนมา
เฮ้ย
จริงปะ
มันจะมาทำไมล่ะ คุณตา
โอ้ยพี่เบนน่ากินน่ะ
เป็นนี้อะไรอ่ะ
ปูนิ่มผัดผงกะหรี่
ปูนิ่มผัดผงกะหรี่
ผัดผงกะหรี่
ขอหน่อยดิ อุ้ย
พี่โจ๊ก
เหรอเล่น
เล่นใช่ไหม
ข้าว
ไป
เนื้ออะไร
มันปลายเหรอ
สเต็กปลา white sauce คือดี
ดีมาก
ไอ้เบนซ์
ครับผม คิดถึงเธออยู่เสมอ
ขอบคุณมากนะฮะที่ช่วยร้อง แล้วก็เราได้แต่งเพลงใหม่เพลงแล้วนะ
ไม่นี่คือ
ยังไม่ตั้งชื่อเหรอ
แล้ว เอาไปไกลๆได้ไหม
โอ้มันหลับเร็วมากอ่ะ
ฟังซิงเกิลของพี่นั่นป่ะ พี่โฟกัสอ่ะ
อ๋อขอเพลงอะไรอ่ะ
ซิงเกิลใหม่
เป็นไฟอร่อยมากอ่ะ
แพลว
เป็นไฟอร่อยมาก
เพลงอะไรอ่ะ
พี่โบ๊ทเรียกแพลวดิ
ไม่บอก
15 นาที
อะไร
15 นาที
แพลว
ใช่เหรอ
คลาส
แพลว แพลว
โอ้ตายไฟไหม้จะรู้ไหมเนี่ย
แพลว
อ้าวก็ปล่อยแพ้ว
ไม่
เป็นไฟเหรอ
ใช่ ร้อน
วิ่งเข้าอ่ะ
ไฟไหม้
ร้อนมะ
ไฟไหม้แล้ว ไฟไหม้ ไฟไหม้ไฟไหม้
อร่อยป่ะพี่
ไฟโอ้ยเบนซ์
ไม่รู้อ่ะ
เบนซ์มาเคลียร์เพื่อนนี่
เฮ้ยช้อนเขาไปไหนหมดวะ
ไปเคลียร์เพื่อนดิ
เคลียร์ก่อนไหม
กูไม่ตื่นน่ะ
คืออะไรอ่ะ
มันไม่กินข้าวกินเหล้ามันอ้วนมันบอก
ไอ้อ้วนวะไอ้อ้วน
หอมมากเป็นต้องกินต่อไป
เรายังผอมอยู่เรากินไปก่อน
จริงไหม
เมื่อไหร่ที่มีปากก็ไว้กินข้าวก่อนนะจ๊ะ
ฮัลโหล
เจ็บปากไว้กิน
ลองคิดถึงคนที่เขาไม่มี
ยังอยู่เปล่า
ข้าว
ข้าวกินนี่
เรามีข้าวกินเราไม่กินบ้าเปล่า
ไปกินข้าวเร็ว
นี่อะไรวะ
โอ้โหแพลวไม่น่าเชื่อว่าจะหลับได้ลึกขนาดนี้
เบนซ์กินนี่ป้าปลา
ว้าว
กิน ทำไมไม่ห่วงน้องมั่งอะห่วงแต่
ไม่พี่ก็ถามเบนซ์แหละว่ากินไหมปลา
ไม่เชื่อ
แล้วจะเอาอะไร จะเอาอะไรเนี่ย
เฮ้ยคือผัดผักแบบ แครอทเก๋เวอร์อะ
มาเร็วฝากบิดซ่อมนะ
ผิดเอง เบนหญิงเอาซ่อมไหมอ่ะ
ไม่เอามันยังไม่พัง
เออจับคู่ใหม่ดีกว่าเร็ว
ฮะ
จับคู่ใหม่เหอะ
ฮะ
จริงเหรอยังไม่พัง
ปล่อยเบนชายไว้งี้แหละ
อืม
กองฉันไว้ตรงนี้
ยังดีอยู่เลย อะไรอ่ะ
เฮ้ยนี่ไงหยิบให้แล้วโอ้โห เออจำไว้นะไม่เอาใช่ไหม
เออจำไว้นะ
เออจำไว้จำไว้
ไม่หิวไม่หิว
จำไว้ฮะ
จำไว้
เออจำไว้จำไว้
ไว้
อร่อยปะ
ยังไม่กินเลย
อร่อยปะ ปลาพงเหรอ
อืม
เดี๋ยวขอดูเนื้อก่อน
ต่อไปแชทเราจะฟื้นแต่เรื่องอ้วน
น่ากินมาก
ไหน
อ้าว
เนื้อท่องยากว่ะ
เผ็ดจัง
ห้องยากทุกวันนี้ยัง
ขาเริ่มหายปวดแล้วอ่ะ
จำเนื้อไม่ได้เลย
เดี๋ยวคืนนี้ไปวิ่งอีกดีกว่าให้มันปวดอีกจะได้ไม่ต้องยืด
แอนนา
ไป
ครับ
อร่อยมาก
เนาะ
ขอบคุณแอนนาชาลีค่ะ
ปูนิ่มอร่อยมากอ่ะ
สเต็กปลา white sauce แพลวไม่รู้ความอ้วนหรอ
แย่งกันไม่ได้ทำไม
เฮ้ยผลไม้รวมแอน
ไหน
จำไว้นะเบนจำไว้นะ
เตียนเลย
เอาอะ
มาริวเป็นอะไรเอาอะไร
พี่โบ๊ทนิสัย
บอลเอาไปเลย
เอาไหมพี่จ๊อก
อันนี้มันหงิด
เขาขึ้นหนีก็พอ
ไม่ได้นะ
เฮ้ย
เปล่ามันก็ล้อเล่นไปอย่างนั้นแล้วกวนไป
เขียวเหวย
จริงเหรอ
อย่างนั้นน่ะ
นี่ก็กวนเหมือนกัน
เขียวเหวยอร่อยมาก
คิดมากของเบน
นี่อะไรอ่ะ
มะม่วง
อืม
ดีไหม
อะไรคือดีไหม
พี่บอลรู้ได้ไงอ่ะเก่งจัง
กวนกันไปก็กวนกันมา
สุดยอดอ่ะ
หืม
รู้ได้ไงว่าเขียว
แต่แม่งก็จะทะเลาะ
ก็
เสวย
กันจริง
กินแล้วอ่ะ
เก่งอ่ะ
กินปุ๊บก็จะมีกลิ่น
แยกออกด้วยเหรอ
มันจะมีกลิ่นไง
เก่งอ่ะพี่ว่าลูกแม่ค้าผลไม้เท่านั้นที่จะรู้
เอา พี่รู้แค่นี้นะเขียวเหวยอย่างอื่นไม่รู้เลย
อ๋อ
รู้แค่เขียวเหวยพันเดียว
เนี่ยเดี๋ยวริวโดนในแชทด่าแล้วกำลังตอนนี้กำลังโดนแล้วปังปัง
เก่งเก่งเก่ง
ไม่ใช่แค่ริวคนเดียวป่ะ
ปัง
ไม่เห็นโดนด่าบ้างเลย
ก็พี่บัวเป็นเด็กดีทำตัวดีอ่ะ
โอ้ยนี่คือมาเป็นภาษามาลายูเลยอ่ะ
พูดอะไร
ตะกิริบุตะกิริมุคืออะไร
ไปอะไรเนี่ยแหละข้างหลัง
บายเนาะแปลว่าเยอะ
บัญญัติ
ยาแงมาแกบายเยาะอะไรอ่ะ
อะไรนะ
บายเนาะแปลว่ามากแปลว่าเยอะ
พูดใหม่เลย
บัญญัติแปลว่าใหญ่
บาจะเออใช่เขาจะบอกว่าก้นเราใหญ่แน่เลย
ยาแคนะจะกินยาหรือยังเปล่า
กินยาอย่างมากกว่า
ยาแคกินหรือยัง
เบน
ยาแงมาแกบายเนาะ
เบน
เขาบอกอย่าร้องไห้อย่างงอแง
หญิง รู้จักอ๋อโทษรู้จักคำว่านี้ปะ โบโดสงัดปะ
ฮะ
โบโดสงัด
สังงะแปลว่า
มาก
สังงะ
แปลว่าเงียบมาก
ไม่ใช่ แป๊บนึงขอคิดก่อน ไม่ได้จำไม่ได้แล้วอ่ะแป๊บนึงนะ
ลองถามคนในแชทดิว่ารู้จักคำว่าโบโดสงัดไหม อุ้ยไม่ดีแรงกว่า
แปลว่าอะไร
คือจริงๆแล้วอ่ะมันแปลว่าแบบ ไม่เก่งหรือแบบ อะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย
แล้วเอาแบบไม่จริงแล้วอ่ะ
นะ
เอาแบบไม่จริงแล้วอ่ะ จริงๆแล้วเป็นไงไม่จริงแล้วเป็นไง
ก็จริงๆแล้วมันเป็นอย่างนี้ไม่จริงมันไม่มี
อ๋อแปลว่าอยากกินมาก
รู้มุกกิน healthy มากๆ
ยังไงมาแกบายเนาะ มากันหรือเปล่ามากันแปลว่ากิน
ไม่กินนี่มันไอ้นี่
แครอทสดมาก
อร่อย
หวานกรอบ
มา
มากัน
อร่อย
กัน
สุดามากันแล้วก็กิน
มากันนาซิดะ
กินไก่เหรอกินข้าว
กินข้าวหรือยังหรือเปล่า
กินข้าวยังสุดามากัน
วายมากันนาซิดะ
แกเป็นคนอะไรกันเนี่ย
ก็อยู่ติดมาเลยอ่ะ
เขาพูดกับแกไง
เขาพูดกับแม่แม่พูดเป็น
ไม่พูดมาเลยเป็นด้วย
มากันนะ
เก่งว่ะ
ที่เขาพูดเป็นนะ Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh.
อ๋อนับเลขได้ด้วยเว้ยอ๋อ
ซิมิลัน
Sembilan แปลว่าเก้า
เกาะซิมิลัน
ไม่ใช่ sembilan อะไรสักอย่าง
วอล์กไม่ได้เหรอจะมีวอล์ก
ไม่เอามันช้าพี่ เราชอบแบบนี้มากกว่า
โดนแล้วมั้ง
แต่ไงถูกแล้วมั้ง
ไปแล้วมั้งพูดเล่น
พูดเล่นกับเบนไม่ได้ ผมจะจำแอนนา
เคยไปมาเลยไหมเคยไปค่ะ
ไปตลอดชีวิต
ไปบ่อย
จะไปไหม
เคยไป
ไม่เคย
ไปตลอด
มันมีอะไรอ่ะ
ไปซื้อเหล้า
พี่จอต้องไป KL อ่ะ
ฮะ
KLCC อ่ะ
อืม
ตัวเมืองมันอ่ะ
ไปซื้อช็อกโกแลตในดิวตี้ฟรีไป
สนุกเลย
ฮะ
มาเลยไปนั่นกัวลาลัมเปอร์
กรุงกัวลาลัมเปอร์
พวกนี้ก็ไปที่ตึกแต่
ชื่อเพราะดีเนาะ
แล้วก็ไปที่
แสดงว่าเมืองนี้ไม่มีลาเลย
อืม
เกนติ้ง
กลัวลา
เมืองนี้ไม่มีลา
ชอบลำ
ต้องแนวเอเชีย
เออ
เห็นไหมบอกแล้ว
กัวลาหรือว่าลัมเปอร์
ชอบแมวช
รำคาญเปอร์เซีย
อบลำ
ไม่วะ
กลัว
มากแมวเลย
เมืองนี้ไม่มีลาแต่แล้วไม่มีแมวเปอร์เซียด้วย
พี่โจ๊ก อะไรอ่ะ ทำไมจมูกไป
มีใครจะเบิ้ลไหมเอ่ย
สิวขึ้นอีกแล้วท่านเจ็บมาก
นึกว่าโดนไฟไหม้
นึกว่ากินกุ้งเลย
กินกุ้งขึ้นเป็นเล็กๆ
พี่โจ๊กพูดภาษาลูนมั้ย
เป็น
จริงเหรอ
ภาษาอะไรนะพี่
โล
รู้เลย
รู
พี่โจ๊กไปเรียนมาจากไหนอะ
เพื่อนต้องพูดกันนะครับ
มอกรุงเทพไหม
ภาษาลูเราพูดเป็น
แต่ไม่อยากพูด
มันภาษาที่คิดกันเองเหรอ
ก็ส่งต่อกันมาไม่รู้มาใคร
อืม
แต่บ้านเบนใช้ไอ้เสียงหนอห้องสออะไรเงี้ยเออเป็นแบบสระออ่ะ
อะไรเหรอ
แต่ว่าใช้มานานมากแล้วนะเป็น20 ปี20 กว่าปีแล้ว
เหรอ
สอนหน่อยดิ
รูตูด
ไม่ใช่
ห้ามพูดเรื่องพวกนี้เบนซ์มันรับไม่ได้เข้าใจป่ะพี่ เบนซ์มันแบบเด็กแบบไม่ ไม่พี่เบิ
Selamat dalam แปลว่า
ร์ด
Selamat แปลว่าสวัสดีใช่ไหม Selamat
สวัสดีตอนเย็นหรือเปล่า
สลัมสลาม
Dalam นี่ตอน เย็นเปล่า
Selamat pagi แปลว่าสวัสดีปะ
หนู
สลับปาเกแปลว่าไป
เฮ้ย
Selamat pagi
กาดแขนทำไม
สวัสดีปะ
บัง
ปาเกแปลว่าไปอ่ะ
ไม่รู้นะเมื่อกี้เขาแขนไปทำอะไร
เนาะ ภาษาอะไรนะ
เบนซ์เป็นอินเดียเหรอ
มา
ไม่ใช่มาเล Selamat pagi ภาษา หรือมาเลวะ
มาเลย
นึกว่าไปกับกองมา
จริงเหรอไม่แปลว่าสวัสดีเหรอ
เออ
อ๋อมันแดงใช่ไหม คนแพ้ไม่รู้คนแพ้ง่ายมากเลยอะ
แล้วพี่รู้ภาษามาเลได้ไง
แพ้เหงื่อแพ้เหงื่อ
พี่ไปอยู่มาเลยมาไหม
แฟนคลับเราไป
พี่ไปอยู่ทำอะไร
เมื่อวานแผนที่เราแพ้เหงื่อปะ
บ้านแฟนคลับ
ไปเที่ยว
ด้าน
เที่ยว
แฟนคลับเบนไปบ้าน
น่ากลัวมาก
ตาม
แฟนคลับ
ไปเที่ยวเดือนเดียว
ไปทำไม
ไม่ทำอะไร
เพิ่งเคยเห็นคนแพ้เหงื่อไปอย่างนั้นครั้งแรก
เฮ้ยเดี๋ยว จะมีแบบนี้ไหมแบบแฟนคลับเบนซ์
ไม่มีอ่ะ
กับแฟนคลับพี่โจ๊กเงี้ย เอ้ยสมมติแฟนคลับเบนซ์กับแฟนคลับมาริว เขาเชียร์ทั้งสองคนใช่ไหมเขาก็ต้องไปไหนมาไหนด้วยกันใช่ป่ะสมมติถ้ามีงานเบนซ์กับมาริวแล้วเขาแบบเป็นแฟนกันนะ ต้องมีนะ
คืออะไรวะ
อันนี้คิดแบบ
ก็ถ้าหน้าตาดีเนาะ
น่ารักอ่ะ
คืออะไรวะพี่เบน
ถ้ามีก็ต้องน่ารักแน่เลยนะ
แกคิดถึงขั้นนั้นเลยเหรอ พี่ตอนทุกวันนี้พี่ยังคิดถึงว่าใครครับกูมีไหม แค่นี้ก่อนผ่าน
มี
ขอผ่านจุดนี้ไปก่อนนะ
เออที่คุยกับใคร
สำหรับพี่นะไม่ต้องเป็นแฟนกันเขาน่ารักแล้ว
คุยกับ เพื่อน
มีเพื่อนเข้ามาแล้วเหรอมีเพื่อนไม่ครบเลยไม่มีเพื่อนเข้ามา
โกรธนะโกรธนะโกรธ
เคยเข้ามาคบมาแซวเปิดเทอมวัน
สักคน
เออพี่แม็กมีคนมีเพื่อนมีใครมีเพื่อนเข้ามาแชร์ปะ
แรกสนุกมากเลยเข้าร้านเกมอย่างเดียว
มี
ไปบ้านแฟนคลับจิทุกวันสนิทกัน
ดีว่ะ
เพื่อนไม่รู้ป่ะพี่
นี่ไง
เพื่อนพี่ไม่รู้หรือเปล่า
พอรู้ว่าแปลได้นิดหน่อยก็มาเยอะเลย อ่านไม่ออกอ่ะ
พี่มีเพื่อนน้อย
นู่น11เชียร์เอ็มแล้ว
พรุ่งนี้เชียร์แพรเบนซ์เหรอ
น่าจะเป็นงั้นแหละ
น่ารักพอๆกันเลย
จงกัดริวให้หน่อยไม่เอาเดี๋ยวพี่เบนงอน
ไม่เป็นไรเบนซ์เดี๋ยวโบ๊ทอยู่เอง
เหมือนบอส
โบ๊ทจีก็ได้ จี
อันนี้ผักจากไหนอ่ะพี่
แม้จะหล่อไม่เท่าจีนะ
อืม
หมดแล้ว
หมดแล้ว
จีนาง
เตรียมมาหมดแล้ว
แม้จะหล่อไม่เท่าริวนะ
เอาอ่ะ มันมีน้ำมันเยอะ
เห็นไหมโดนจริงๆด้วยมาเร็ว
ไม่ ผัดน้ำมันน้อย
นี่ก็โดนไม่ใช่ไม่โดน
น้ำจาก
ทำไมโดนด่า